เป็นความบังเอิญนะคะ เพราะว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเชิญทั้งโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี และก็มูลนิธิเส้นด้ายเนี่ยไปออกรายการตอบโจทย์ ในระหว่างที่เราพูดถึงงานที่ตัวเองทำระหว่างที่เกิดภาวะโควิดระบาดเนี่ยนะคะ เส้นด้ายเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีจิตอาสาที่เป็นคนที่ติดโควิดแล้วหายแล้ว แล้วก็อยากมาช่วยกับการเป็นอาสาสมัครของเส้นด้าย แต่ยังขาดความรู้ที่ถูกต้อง ทางคุณเจตของเส้นด้ายก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยถ้าได้มีการอบรมจากสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ เช่นโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย ก็น่าจะดี เราในรายการเราก็ตอบรับเลยว่าเรายินดี เพราะองค์ความรู้แบบนี้ในโรงเรียนพยาบาลเรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่องค์ความรู้ที่ลึกซึ้งมาก ให้อาสาสมัครสามารถดูแลผู้ป่วยในชุมชนได้เป็นอย่างดี เราก็เลยตอบรับ และหลังจากที่เราจบงาน ก็มีการติดต่อกันหลังบ้านนะคะ แล้วก็เป็นที่มาของการจัดอบรมออนไซต์ที่มูลนิธิเส้นด้ายในวันนี้เป็นเวลา 2 วันค่ะ ค่ะโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีมาในแง่ขององค์ความรู้นะคะ เรามีอาจารย์ประมาณ 7-8 ท่านที่จะมาอบรมอาสาสมัครที่เป็นโควิดแล้ว แล้วก็อยากจะทำหน้าที่ช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ เราจัดอบรม 2 วัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะต้องมา fill content หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆใน 2 วันนี้ให้ครบถ้วน นอกจากนี้เรายังมีการสาธิต เช่นการฟื้นฟูชีวิต การช่วยชีวิต ก็จะทำให้เห็นได้ภาพเลยว่าการใช้หุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เอกสารต่างๆในการที่จะทำให้อาสาสมัครได้เก็บไปอ่านที่บ้านต่อ เพราะว่าบางทีฟังครั้งเดียวอาจจะจำไม่ได้ มีหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้คือทำที่ออนไซต์คือที่นี่ ภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยต้องทำงานร่วมกัน เพราะเรามีจุดเด่นที่แตกต่างกัน เมื่อเอามารวมกันเนี่ยเราก็จะทำเพื่อจุดประสงค์ก็คือเราอยากให้สถานการณ์โควิดเนี่ย คลี่คลายลง การดูแลในการที่จะเข้าไปดูแลผู้ป่วย หรือว่าคนติดเชื้อในชุมชน ดูแลเรื่องภาวะสุขภาพจิต มีความเครียด ดูแลเรื่องการดูแลแบบประคับประคอง นอกจากนี้ยังสอนการใส่ชุด PPE การวัดประหลอด การแปลผลอุปกรณ์วัดออกซิเจนจากนิ้วมือ การให้การช่วยเหลือเบื้องต้น การช่วยชีวิตถ้าไปเจอแล้วคนไข้เกิดเป็นลมสลบอยู่ข้างๆถนนเงี้ยจะได้ช่วยชีวิตได้ ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆแล้วก็ค้นหาความรู้อยู่เรื่อยๆทางโรงเรียนพยาบาลถ้าเกิดว่าอาสาสมัครมีข้อสงสัยก็สามารถกลับมาถามได้นะคะว่าเจอปัญหาแบบนี้แล้วจะทำยังไงอย่างเงี้ยทำได้แต่ความรู้ทุกอย่างอาวุธทุกอย่างต้องฝึกอยู่เรื่อยๆนะคะครั้งเดียวเนี่ยมันคงจะทำอะไรได้ยาก คนที่มีจิตใจที่เป็นอาสาสมัครเนี่ย ต้องมีอาวุธที่ดีก็คือมีความรู้ที่ถูกต้องก็จะสามารถทำให้การทำงานของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะในการอบรม2วันวันที่ 21-22 เนี่ยถ้าเกิดว่าอาสาสมัครอยากจะเข้ามาร่วมเพิ่มเติมก็ยังรับอยู่ หรือในบริบทของแต่ละภาคเช่นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้มีบริบทที่แตกต่างแล้วอยากจะไปทำเองเราสามารถส่งหลักสูตรให้แล้วก็ไปจัดทำเองได้เลย หรือไปรวมกลุ่มกันมาแล้วขอให้ทางโรงเรียนพยาบาลรามา เทรนให้อันนี้เราก็ทำให้ได้ค่ะเราก็ต้องช่วยกันยินดีที่จะทำงานนี้นะคะแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเราได้มูลนิธิเส้นด้ายเข้ามาช่วยเรา ในการจัดหาอุปกรณ์อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิเส้นด้ายแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้วิกฤตการณ์โควิดเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
คาดหวังว่ามันจะเกิดสิ่งที่จริงจัง คือก่อนหน้านี้จริงเราพูดแค่เสียงเดียว เราเคยพูดเรื่องนักรบเส้นด้ายล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วเราเชื่อว่า บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลมันฝึกโดยเร็วไม่ได้ นะครับแต่ถ้าอาสาแบบฉุกเฉินในสถานการณ์นี้ เร่งรัดหลักสูตรหมดแล้วล่ะ เราจึงเน้นไปที่คนที่ป่วยแล้วหาย คือแมสเสจนี้สำคัญต่อสังคมนะจริงๆคนติดเชื้อในประเทศเราเนี่ยมัน 400,000 นั่นหมายความว่ามีคนจำนวน 400,000 คนที่มีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่สูง สำคัญที่สุดครับ การที่มีองค์ความรู้ ที่ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ที่มากจริงเป็นความสำคัญด้วยคือหลายคนเนี่ยก่อนมาอบรมเนี้ยเขาก็กูพักลักจำ ดูจาก YouTube อ่านจากเน็ต บอกเล่าแบบชั่วครั้งชั่วคราวจากสาธารณสุขที่เขาไปเจอกัน แต่มันไม่ 100% ผมยังยืนยันครับความรู้ที่แน่ชัดทางการแพทย์ จากสถาบันที่มาตรฐานจริงๆ จะทำให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ องค์ประกอบทางกายภาพที่ติดเชื้อแล้วมีภูมิสูงนั่นคือสำคัญจิตใจที่อยากช่วยคนสำคัญแต่หากไม่มีองค์ความรู้ที่ 100% มันก็ไม่สมบูรณ์แบบตอนนี้เราต้องการความสมบูรณ์แบบที่สุดคนที่เข้ามาร่วมวันนี้และคนที่กำลังจะเข้าร่วมต่อไป จะออกมาเป็น คนที่ช่วยเหลือสังคมได้อย่างดีครับในนามนักรบเส้นด้ายร่วมกับโรงเรียนพยาบาลของรามาครับ
สาเหตุที่เข้ามาร่วมโครงการติดอาวุธนักรบเส้นด้ายในวันนี้เนื่องจากว่า ผมเป็นผู้ป่วยติดโควิดมา แล้วก็ผ่านการ Home Isolation จนกระทั่งหาย ทำให้มีความเข้าใจความรู้และประสบการณ์ในการรักษาตัวเองที่บ้านและทำให้ได้ข้อสรุปได้ว่าการติดโควิดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสามารถรักษาเองได้ที่บ้านด้วยความรู้ความเข้าใจฉะนั้นวันนี้มาเพื่อเรียนรู้มาเพื่อเข้าใจเชิงลึกและนำประสบการณ์ที่ได้เรียนจากวันนี้ไปแบ่งปันให้กับนักรบเส้นด้ายเพื่อที่จะขยายทีมงานให้เข้าไปช่วยดูแลผู้ป่วยโควิด ที่บ้านครับผม
มันมีคนที่ชุมชนเราตายคาบ้านค่ะณตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าแบบ มันไกลตัวมาก รู้สึกว่าการพูดว่าเฮ้ยโควิดมันเป็นโรคที่ไกลเรามากเลย เราเป็นแบบมันไม่ได้อยู่รอบตัวเรา แต่ตอนเนี้ยมันเข้ามาใกล้ชุมชนเราแล้วเรามีคนที่เสียชีวิตคาบ้านคาชุมชนเราเลย
พอทราบว่าติดเชื้อก็คือรู้สึกกังวล รู้สึกว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย ก็เลยเกิดความกลัวมากขึ้นที่เราจะต้องเสียชีวิตหรือว่าเกิดอาการรุนแรงนะคะโรคระบาดมาซึ่งความน่ากลัวนะคะเราจะเอาความรู้จากที่เราได้ตรงนี้มาเอาชนะความกลัวแล้วก็สู้ต่อไปกับโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังจัดออนไลน์ทั่วประเทศนะคะโดยการที่จัดอบรมออนไลน์ในวันที่ 21-22 นะคะเรารับทุกคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วและอยากจะมีจิตอาสาทำไมเราถึงเลือกคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วเพราะว่าผ่านประสบการณ์มาแล้ว ความกลัวน้อยลงแล้วแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นโควิดแต่เขายังขาดความรู้ยังขาดองค์ความรู้ที่จะติดอาวุธเพราะฉะนั้นเราเลยติดอาวุธให้กับคนกลุ่มนี้ทั่วประเทศ แล้วเราส่งอุปกรณ์ไปให้ด้วยเช่นชุด PPE ประหลอดเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เพื่อให้เขาได้เอาไปใช้ได้จริงบางทีให้ความรู้แล้วเขาไม่มีอุปกรณ์ก็ทำไม่ได้
ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับผ่านช่องทางที่ขึ้นปรากฏใน Facebook ของเพจเส้นด้ายนะครับหรืออาจจะเป็นช่องทางของโรงเรียนพยาบาลรามาโดยตรง ตอนนี้เรายังโฟกัสไปที่คนที่ติดเชื้อแล้วหายแต่จริงๆคนที่สมัครมาเนี่ยมีคนที่ไม่เคยติดเชื้อก็เยอะนะแต่มีใจจริงๆแล้วก็บางคนก็บอกเขาฉีดวัคซีนแล้ว บางคนยังไม่มีวัคซีนก็มีแต่ใจเข้ามาแล้ว เราไม่ปฏิเสธนะครับเราไม่ปฏิเสธทุกคนแต่ขั้นแรกเราขอพุ่งไปที่จุดนี้ก่อนเพราะเราต้องการสื่อสารสู่สังคมให้คนกลุ่มนี้ออกมาให้มากที่สุดเป็นชุดแรก แล้วยังไงก็ตามครับใครที่มีใจเนี่ยเราไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว นะฮะในเฟสถัดไปเนี่ย หรือไม่นานหรอกครับเพราะสถานการณ์มันรอนานไม่ได้นะฮะ ท่านที่อาจจะยังไม่เคยติดเชื้อแต่มีใจจริงก็ลงทะเบียนมาก่อน เดี๋ยวเราจะพิจารณาอย่างรวดเร็วครับและ แล้วก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะเพื่อให้ท่านทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมด้วยความรู้ที่ถูกต้องครับ
ค่ะโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็อาสาสมัครนะคะขอเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับวิกฤตโควิดครั้งนี้นะคะซึ่งเราต้องยอมรับเลยว่าเป็นวิกฤตครั้งสำคัญของโลกนะคะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้มีการสูญเสียให้น้อยที่สุดถ้ามีอะไรที่คิดว่าทางโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีจะสามารถช่วยได้ ในภาพกว้างนะคะก็ขอให้ติดต่อกลับมาที่เราได้เลยนะคะโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยได้รับทั้งความรู้ทั้งความสนุกสนานตลอดทั้งรายการเลยนะคะแต่น่าเสียดายมากๆค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ Rama Variety แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถไปดูพวกเราได้ย้อนหลังนะคะทาง YouTube ช่อง Rama Channel วันนี้แอนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ